หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22เพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้า96ย่อหน้า4บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่32ข้อ8เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ พระทรงมีพระเมตตาใหญ่หลวงดังห่วงน้ำกว้างใหญ่ไพศาล การุณาก็มีเหลือประมาณจะหาที่เปรียบปรานไม่มี ทรงยินดีต้อนรับคนชั่วช้ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ พระเยซูทรงเมตตาปราณีจึงไว้ชีวิตเพื่อพวกเรา อันความรักของพระนั้นมากมายเกินมนุษย์จะประมาณได้ น้ำพระทัยพระองค์นั้นมากมายเหลือหลายเลิศล้นพ้นประมาณ ถ้าเรารักและเชื่อฟังพระองค์ก็จงทำตามพระสั่งสอน แล้วชีวิตเราจะได้พระพรนิรันดรสุขสันต์เปรมปรี เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน25 สิงหาคม ความสำคัญและสง่าราศีของวันสะบาโต แล้วเจ้าจะปิติยินดีในพระยาเวห์และเราจะให้เจ้าขึ้นขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลกและเราจะเลี้ยงเจ้าด้วยมรดกของยาโคบบิดาของเจ้าเพราะโอษฐ์ของพระยาเวห์ได้ตรัสแล้ว อิสยาห์บทที่58ข้อ14วงเล็บเปิดเมื่อวานนี้10สิงหาคมคริสตศักราช1851ซึ่งเป็นวงเล็บปิดวันสะบาโตพวกเรามีช่วงเวลาอันหวานชื่นและรุ่งโรจน์ และพวกเราก็ได้เปรมปรีและถวายเกียรติแด่พระเจ้าสำหรับความดีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อพวกเรา ข้าพเจ้าได้ถูกนำเข้าสู่นิมิต ข้าพเจ้าเห็นว่า พวกเรารับรู้และตระหนักเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับความสำคัญของวันสะบาโต ซึ่งเราจำเป็นต้องตระหนักและรู้ถึงความสำคัญและสง่าราศีของมัน ข้าพเจ้าเห็นว่า เรายังไม่รู้จริงๆว่าการขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดิน และการได้รับเลี้ยงจากมรดกของยาโคบคืออะไร แต่เมื่อฤดูแห่งการฟื้นฟูและฝนปลายฤดูมาจากพระพักตร์ของพระเจ้า พร้อมด้วยสง่าราศีแห่งฤทธานุภาพของพระองค์ พวกเราจะรู้ว่าการได้รับเลี้ยงดูจากมรดกของยาโคบและการขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดินคืออะไร เมื่อนั้นเราจะเห็นความสำคัญและสง่าราศีของวันสะบาโตมากยิ่งขึ้น แต่เราจะยังไม่เห็นมันในความรุ่งโรจน์และความสำคัญอย่างเต็มที่จนกว่าจะทำพันธสัญญาแห่งสันติสุขกับเราด้วยพระสุรเสียงของพระเจ้า และประตูไข่มุกแห่งเยรูซาเล็มใหม่จะถูกเปิดออกและแกว่งบนบานพับที่ระยิบระยับ และเสียงอันชื่นบานและเปี่ยมสุขของพระเยซูผู้เป็นที่รักยิ่งจะดังกังวานไพเราะกว่าดนตรีใดๆที่เคยผ่านหูมนุษย์มา ทรงเชื้อเชิญให้พวกเราเข้าไป ข้าพเจ้าเห็นว่าเรามีสิทธิอันสมบูรณ์ในนครนั้นเพราะเราได้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและสวรรค์อันแสนหวานคือบ้านของเรา ข้าพเจ้าเห็นพระบัญญัติ10ประการเขียนไว้วงเล็บเปิดบนแผ่นศิลาวงเล็บปิดด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้า บนศิลาแผ่นหนึ่ง4ข้อแล้วอีกแผ่นหนึ่งมี6ข้อ พระบัญญัติ4ข้อบนแผ่นศิลาแรกมีแสงสว่างจ้ายิ่งกว่าอีก6ข้อ แต่ข้อที่4พระบัญชาเกี่ยวกับวันสะบาโตส่องแสงสว่างจ้ามากกว่าข้ออื่นทั้งหมด เพราะข้อที่4พระบัญญัติว่าด้วยวันสะบาโตฉายส่องเจิดจ้ากว่าข้ออื่นๆเพราะวันสะบาโตถูกแยกตั้งไว้ให้รักษาพระเกียรติแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระเจ้า รัศมีของวันสะบาโตบริสุทธิ์มองดูสว่างไสวล้อมรอบด้วยรัศมี ข้าพเจ้าเห็นพระบัญญัติวันสะบาโตไม่ได้ถูกตรึงไว้บนกางเขน และหากว่าพระบัญญัติอีก9ข้อถูกตรึงด้วยเราคงมีเสรีภาพละเมิดได้ทั้งหมดทุกข้อ ซึ่งก็เท่ากับละเมิดข้อที่4ข้าพเจ้าเห็นวันสะบาโตบริสุทธิ์ซึ่งเป็นและจะเป็นกำแพงที่แยกชนชาติอิสราเอลแท้จากคนที่ไม่เชื่อออกจากกัน และวันสะบาโตเป็นประเด็นสำคัญผูกพันหัวใจของบรรดาธรรมิกชนที่รอคอยพระเจ้าเข้าด้วยกัน เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดรับหัวใจของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์หวงแหนจนไม่สามารถให้พระองค์ได้ มันเป็นทรัพย์สินของพระองค์ ขอทรงรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถเก็บรักษามันไว้ให้สะอาดได้ ขอทรงโปรดช่วยข้าด้วยแม้ว่าข้ายังอ่อนแอและอุปนิสัยยังไม่เหมือนพระเยซูขอทรงขัดเกลาตัดแต่งและเลี้ยงดูให้ข้าพระองค์เติบใหญ่ให้บริสุทธิ์และขาวสะอาด เพื่อความรักของพระองค์มากมายมหาศาลจะได้ไหลผ่านจิตใจของข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จิตใจของฉันยึดมั่นกับพระศาลาทิ้งความเพลิดเพลิน ที่กางเขนนั้นฉันขอสรรเสริญเยินพระผู้ยกโทษทัน ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป ทุกวันฉันพบกับความมืดมัวอย่ากลัวพระตรัสกับฉัน เมื่อมีความกลัวเราอธิษฐานภาระนั้นพลันหายไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป พระคริสต์บอกความรักของพระเจ้าว่าพระทรงเฝ้ารักษา บนสวรรค์ฉันมีองค์ราชาประทานทรัพย์สิ่งแก่ฉัน ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป เมื่อฉันหันกลับมาหาพระคริสต์ดวงจิตพบคำสัญญา พระหัตถ์ทรงฤทธิ์คุ้มครองรักษาและรับภาระฉันไป ฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตสรรเสริญพระคริสต์สรรเสริญพระเจ้าฉันสรรเสริญเมื่อเดินทางชีวิตพระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป พระคริสต์ท่านยกภาระฉันไป